สวัสดีครับ เรามาแกะกล่องกันนะครับ วันนี้มาพบกับการแกะกล่องกันอีกมากมาย จาก toysland buriram นะครับ วันนี้เป็นของ Qposket นะครับสามกล่องแล้วก็มีตัวของ Dragon Ball อันนี้จะเป็น Dragon Ball นะครับ สามตัวเนาะ กิยูใช่ไหมครับกิยูเนาะตัวนี้เป็นค่าย บันไดเป็นซีรีส์ Qposket นะครับไซส์เล็กน่ารักนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน นะฮะ ด้านข้างด้านข้างกล่องเนี่ย จะมีรูปอยู่สามรูปนะครับ A A B C นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเขียนไว้ว่าเป็น volume สอง volume สองมี A B C มันจะมีอีกเซตหนึ่งเป็น volume หนึ่งแล้วก็ A B C เหมือนกันนะครับตัวนี้อยู่ใน C นะครับ C ตัวนี้นะฮะ volume สอง กิยู หมดอ่าเดี๋ยวผมตัดก่อน งานบันไดสวยอยู่แล้วนะครับค่ายบันไดไม่ต้องห่วง นี่นะฮะนี่นี่เห็นไหมเอ่ย ตาแบบ มันจะเงาเงาด้วยนะครับ สวยเลยทำตาแบ๊วหัวโต ตัวจะเล็กๆหน่อยโอ้ เสื้อสวยมากนะครับเป็นลักษณะแบบพลิ้วไหวเลยโอ้ยืนได้เลย นะครับเดี๋ยวเสียบหัวก่อนนะครับ ยืนได้ยืนได้เลยนะยืนได้เลยครับ นะแล้วก็มีฐานกลมมาให้นะ ฐานนี่เท่าไหร่อ่ะห้าเซน ห้าเซนครึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีเหมือนเป็นเดือย เอาไว้เสียบไว้ที่ เท้านะครับ เพื่อสร้างความ มั่นคงนะครับเรายืนเหยียบได้นี่ ว้าว สวยเลย ช่างเล่นๆนะยี่สิบห้ากรัม ยี่สิบห้าจุดแปด นะครับ มันก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องน้ำหนักหรอกครับเพราะว่ามัน มันเบาอยู่แล้วแหละนะครับเจ็ดเซนนะครับเจ็ดเซนไม่รวมฐานฐานก็อีกประมาณครึ่งเซนพอดีนะครับเบ็ดเสร็จเจ็ดเซนกับอีกครึ่งเซนสลับมาที่ดราก้อนบอลบ้างนะครับมีเจ็ดตัว เปิดแล้วครับ มี candy ลูกอมมาให้หนึ่งเม็ดเออ วัดให้ดูนะ ห้าเซนครึ่งเกือบเกือบหกเซน ดูแล้วมันก็สูงความสูงไม่ไม่ต่างมากนะแต่ว่าด้วยความที่มันผอมมากเล็กมากมั้งครับ ตัวนี้อยู่เนี่ยเนี่ยประมาณห้าเซนครึ่งห้าเซนครึ่งเนี่ยพอเสียบเข้าไปแล้วอย่างนี้นะครับเนี่ยพอเสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็ยืนได้แบบ นิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเขาทำมาได้แบบพอดีมากๆเลย นะฮะเนี่ยอย่างนี้เลยจริงเหรอ มันแค่ห้า ห้ากรัม เบามากเลยอันนี้อันนี้ตั้งยี่สิบห้านะฮะอันนี้แค่แค่ ห้าจุดห้า กรัมเอง อ่ะไหนๆมาทางนี้ต่อแล้วอ่ะ เดี๋ยวแกะตัวนี้ต่อเลยนี่หมายเลขสิบแปดนั่นนะครับนี่หมายเลขสิบแปด เขียนไว้ที่หน้ากล่อง โอ้แต่ก็สวยนะ คือ คือมันเล็กมากแต่มันก็ทำสีรายละเอียดมาได้เป๊ะมากเลย มองเห็นไหม มาครบมาเต็มมากเลยครับแม้แต่ตรงตุ้มหูมีมีมีสีอะไรเขาก็เติมให้หมดเลยนะครับรองเท้าบูทกับนิ้วกับเสื้อมันตัดกันได้ดีมากนะครับ เป็นจากเรื่องอลาดินนะครับนี่นะฮะอ่าจัสมิน เขาอันนี้จะเป็นชุด Winter Costume นะครับ ตัวนี้จะมีคู่กันนี่ตัวนี้นะอ่าคู่กันก็คือเป็น Snow White ก็จะเป็นแบบอืมสวยเลยผมผมว่ามันน่ารักดีนะขณะผู้ชายดูผมก็ว่าน่ารักอะสวยนี่ Snow White อันนี้เขาเป็นเซตเดียวกันนะฮะนี่เซตเซตของเขาก็คือ Winter Costume นี่ เนี่ยอันนี้มันน้ำหนักดีจริงๆเลยมันแบบ โอเคอะนะแล้วรายละเอียดมาก็แบบ เต็มมากครับเนี่ยแผงที่เขาให้มาเนี่ยครับ เขาให้มามีฐานนะฮะมีตัวมีหัวแยกกันแล้วก็มีเหมือนเป็นเสาค้ำพลาสติกใส่ให้นะฮะนี่นะฮะเป็นเสาค้ำ เดี๋ยวมาดูว่าค้ำตรงส่วนไหนบ้างนะครับรายละเอียดเขาทำมาดีมากเลยนะเอวยืนเท้าเอวซะสวยเลยอ่านะฮะแล้วก็ทำตาแบบตานี่ สวยเลยตุ๊กตาเลย นะอ่ะโอเค ไม่ต้องให้คอมันหายมาก็ เสร็จแล้วมีคออยู่มองเห็นจาก ด้านล่างนะมีคอนิดนึงนะครับตรงส่วนที่เป็นชาย ชายเสื้อตรงนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราใส่ ก็ดันเข้าไปหน่อยนะฮะเขาให้มาก็พอดีนะฮะนี่ จบสวย ว้า โอเคตัดไป นี่โอ้สวยเหมือนกันสโนไวท์ไม่เบา แต่ Qposket สวยนะถ้าแบบใครชอบเล่นแบบตุ๊กตาแบบตาหวานหวานตาโตๆหน่อยผมว่าใช่อ่ะ อันนี้เหมือนกันนะครับมีตัวเสาค้ำให้ด้วยนี่โอ้นี่ชุดนี้ก็ค้ำอลังการน่ะตัวเนี้ยนี่แล้วก็มีฐานตั้งเหมือนเดิมในนี้หมดแล้วนะครับพลาสติกนี่นี่หัวกลมๆมีโบแดงๆนะฮะน่าน่ารักเชียว แล้วก็ตัวก็จะมีเป็น กระโปรงเหลืองตามสูตรเขาเลยนะแล้วก็มีเป็นผ้าคลุม สีฟ้าระวังนิดนึงนะครับไอตัวตัวค้ำเนี่ยก็ทำเป็นเบ้าลอนผมเลย โอ้ แน่นอนจริงๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ก็สวยนะสวย นะฮะเขาก็จะแบบมีหันหน้านิดนึงนี่ อืมด้านหลังก็จะเป็นแบบอย่างนี้ฮะ นี่มีเสาค้ำไว้แล้วก็มีผ้าคลุม อ่าอ่า กล่องเหมือนกันหมดเลยนะครับ กล่องเหมือนกันหมดเลย มี candy มาให้หนึ่งเม็ดนะหมดละเพราะว่าอันนี้ตัวเขาใหญ่นะครับนี่เท่ากันแล้วเนี่ยตัว ใหญ่กว่าอีกมั้งเนี่ยแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวนี้ มันใหญ่กันเกินไปหัวโตมาก แต่ว่าเดี๋ยวเรามาตัดเอาเอ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่ถ้าใครอยากได้ตัวใหญ่ก็ต้องตัวนี้เลยครับโบลี่นี่แหละ นี่ยืนได้ไหมเดี๋ยวลองดูเฮ้ยเขาทำดีนะเนี่ยยืนได้เลยนะฮะ สวยด้วยรายละเอียดดีมาก ตามสไตล์ของดราก้อนบอล ซิกแพคจะเยอะนิดนึงนี่ ด้านหลังก็มาเต็มเหมือนกัน เดี๋ยวดูตัวฐานที่เขาเอาไว้หนุนให้ฐานมาใหญ่เลยก็เอาไว้รับน้ำหนักเวลามันจะ เอ็นไปด้านหลังนะครับที่เท้านะเข้าล็อกตัวฐานนี่พอดีเป๊ะเลย มันเป็นยางแบบนิ่มนิดนึงนะแต่ว่ามันก็เข้าได้พอดีนะครับพอเราวางแล้วมันไม่ล้มหงายหลังแน่นอนเพราะน้ำหนักมันเอ็นไปด้านหลังนิดนึง ไอ้มาข้างหน้าก็ ไม่นะไม่นะนี่เนี่ยพอดึงมามันดึงไปข้างหลังแทนเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าแข็งแรงแน่นอน อู้ยี่สิบหกกรัม ไม่เลวเท่ากันเลยเนี่ย นี่ก็ยี่สิบแปดนะตัวนี้ตัวนี้ใหญ่จริง อ่ะโอเคนะครับวันนี้มาแกะกล่องให้ดูหลายตัวเลยนี่ อยู่ใน ซีรีส์สองซีรีส์คือ Qposket นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น อ่า DragonBall Adverge สิบสอง รุ่นเบอร์เบอร์สิบสองเนาะเป็นซีรีส์ของเขา นี่นะครับถ้าชอบก็ลองมาดูหาดูได้นะครับ ผมมาแกะให้ดูว่าในเนี้ยงานมันจะประมาณนี้นะครับความสูงก็หายไปนิดนึงนะตัวนี้ อันนี้ก็เจ็ดเซนอยู่นะไม่นิดนะก็เท่ากันเลยเนี่ยดูแลเท่ากันนะครับเท่ากับ Qposket แต่ซีรีส์ Qposket เนี่ยจะเท่ากันแหละประมาณเจ็ดเซนตัวนี้ใหญ่ใหญ่เพราะตัวเขาใหญ่ด้วยนะครับแต่พวกนี้อยู่ประมาณห้าเซนครึ่ง นะครับเนี่ยพอเขายืนด้วยกันแล้วก็ ใหญ่เทียบกับสามตัวนี้เขาก็ใหญ่ในในใน สัดส่วนของเขาเอง โอเคนะครับวันนี้ได้มาแกะ กล่องมาคุยกันนะครับ เอาไว้มีคลิปหน้าคลิปต่อไปนะมานั่งเล่นกันคุยกันอีกเดี๋ยวจะได้มีแกะไปเรื่อยๆนะครับ ในร้านก็ยังมีของให้แกะกันอีกหลายร้อยหลายพันชิ้นนะมีเวลาก็จะมาแกะให้ดูกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ